สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้สคริปต์ในการ add friend แบบ auto ในปี สองพันยี่สิบสาม และปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้งานได้จริงครับ การ auto add ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มเพื่อนของเพื่อน ซึ่งทุกๆท่านสามารถดาวน์โหลดได้ที่กล้อง description ของ YouTube ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะดาวน์โหลดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หลังจากที่เข้าไปที่ลิงก์โค้ดแล้วดาวน์โหลดหมดเลย แล้วกลับไป Facebook ค้นหาเพื่อน ค้นหาเพื่อนที่ต้องการเพิ่ม เพื่อนของเขา เดี๋ยวแอดจะขอเพิ่มเพื่อนคนนี้ก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการต้องเข้าไปดูที่โปรไฟล์ของเขา แล้วกดเลือกไปที่ Friend จะสังเกตเห็นว่าปุ่ม Add Friend ขึ้นมา โดยปกติแล้วเราสามารถ add ได้เลยนะครับ แต่ว่าวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้โค้ดในการทำกด Auto Add กันเอง แต่ก่อนอื่นที่จะไปใส่โค้ดก็ให้เลื่อนลงเพื่อให้เห็นปุ่มคำว่า Add Friend ขึ้นมาเยอะๆนะครับ แต่ว่าโค้ดนี้สามารถใช้ได้เฉพาะ Facebook ที่ใช้ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ใช้ภาษาไทยจะไม่สามารถใช้ได้ แต่ว่าต้องรอการอัปเดตการแก้ไขโค้ดก่อนนะครับ หรือถ้าหากว่าใครต้องการใช้ก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้เลยเป็นภาษาอังกฤษนะ ให้กดคลิกขวา แล้วกดเลือกที่ Inspect กดที่ Console คลิกขวา และกดที่ Clear Console หลังจากนั้นให้วางโค้ดได้เลย แล้วกดที่ปุ่มที่คีย์บอร์ดนะครับที่ Enter สำหรับเวลาในการกดแนะนำให้ทำตามแอดเลย โดยเฉลี่ยในการแนะนำแอดจะแนะนำประมาณ เจ็ดหาสิบ แล้วกดที่โอเคสำหรับจำนวนการเพิ่มต่อครั้งเฉลี่ยเป็น ยี่สิบ หา ห้าสิบ คนก็พอแล้ว ให้ค่อยๆทำนะครับ เพราะว่า Facebook ตอนนี้เขาฉลาดมาก เพราะว่าตอนนี้ Facebook คือเวลาเราสร้างเฟซใหม่ขึ้นมา เวลาเรากด add เยอะๆ ซึ่งอาจจะทำให้ Facebook เราปลิวได้ ดังนั้นต้องทำให้มีการเคลื่อนไหวก่อน แล้วค่อยมาใช้สคริปต์โค้ดตัวนี้นะครับ ถ้าไม่อยากโดนแบนง่าย หลังจากนั้นเรามาดูผลกัน เราจะสังเกตนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือ คือโค้ดมันจะทำงาน auto ให้ และมันจะค่อยๆไล่กดทีละคนทีละคน ซึ่งระยะเวลาในการกดก็ถือว่าเหมาะสมแล้ว ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนไปทดลองใช้ดูกันนะครับ ผมว่าใช้งานได้จริงครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นการอัปเดตล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม และก็ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คิดว่าน่าจะยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าอนาคตจะยังสามารถใช้ได้ไหมครับ ไม่รู้ว่า Facebook เขาจะทำการพัฒนาโค้ด หรือว่าใช้โค้ด หรือว่าใช้ภาษาในการเขียน Facebook ใหม่ ซึ่งตัวนี้เราไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ที่แน่ๆคือเราสามารถใช้งานได้ตอนนี้ ก็อยากให้ทุกคนไปลองใช้กันดูนะครับ และสำหรับวิธีการยกเลิกง่ายๆเลย กดที่ปุ่ม refresh หน้า จะสังเกตเห็นว่าโค้ดตัวนี้จะหยุดแบบ auto ให้เลยสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และก็สามารถใช้งานได้จริง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Banhom dev ด้วยนะครับ